หรือเพราะเรื่องนี้ไม่คุยไม่มองหน้าทั้งที่อยู่ช่องเดียวกัน ดราม่าเพลงขวัญ ตรีภรภัทรทัวร์ลงสนั่นออกงานล่าสุดตึงเครียดหนักมากความมึนตึงเป็นเหตุทำให้ชาวเน็ตสงสัยซะแล้วสำหรับคู่พระนางช่องวัน สามสิบเอ็ด อย่างตรีภรภัทรและเพลงขวัญณัตยา ซึ่งคู่นี้ไปร่วมงานอีเวนต์หนึ่งและแทบจะไม่พูดคุยและมองหน้ากันเลยทั้งๆที่อยู่ช่องเดียวกันและเคยร่วมงานกันมาแล้วในละครเรื่องพาตุฆาตเป็นเหตุให้ชาวเน็ตรายหนึ่งได้ตั้งกระทู้ถามในเว็บดังว่าตรีเพลงขวัญเขามีปัญหาอะไรกัน unfollow ไอ จี ออกงานด้วยกันแต่ไม่คุยกันไปเจอใน TikTok ออกงานล่าสุดดูตึงมากไม่คุยไม่มองหน้ากันเลยทั้งสองคลิปอ่านคอมเมนต์ก็มีหลายคนรู้สึกเหมือนกันจำได้ว่าเขาเคยสนิทกันมากตรีเคยบอกในรายการเอกกี้ว่าสนิทกันเกินไปไปดู ไอ จี ทั้งคู่ตอนนี้ก็ไม่ได้ติดตามกันแล้วมันเกิดอะไรขึ้นใครตามคู่นี้พอจะทราบบ้างไหมคะจะมีหวังได้เห็นเขาเล่นละครคู่กันอีกไหมงานนี้กินแหนงแคลงใจกันเหมือนอย่างที่ชาวเน็ตเขาว่ามาหรือเปล่าเอาเป็นว่าคงต้องรอฟังเจ้าตัวทั้งคู่เคลียร์กันอีกทีจากใต้ล่ากระแสดีมากสำหรับเพลงขวัญที่งานนี้แย้มมานิดๆว่าจะเปลี่ยนแนวไปเป็นละครแนวตลกบ้างเรียกเสียงหัวเราะอย่างเดียวไม่ดราม่าร้องไห้หนักแล้วแต่ยังไม่สามารถบอกได้ซึ่งเจ้าตัวอ่านบทแล้วรู้สึกชอบซึ่งเรื่องนี้วนมาเล่นกับเพื่อนสนิทอย่างไบรท์นรภัทรอีกแล้วหนูไม่รู้ว่าเขาวางใครไว้จากเรื่องที่แล้วนึกว่าเขาจะเว้นแต่เจอกันอีกแล้วแล้วบอกว่าความสนิทกับพระเอกหนุ่มนั้นสนิทพี่คงไม่รู้มีใครแล้วมั้งเจอกันกี่เรื่องแถมเรื่องที่เคยให้สัมภาษณ์ในรายการดังว่าสนิทกันจนถึงขั้นรู้รหัสโทรศัพท์มือถือเพราะเดาเลยทีเดียวหนูเดาเดาถูกแล้วก็คงงงว่าเดาได้ง่ายมีตั้งหกตัวก็เดาถูกหนูดูเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าไปแอบกดโทรศัพท์เพื่อนแต่ถามถึงว่าตอนนี้เพื่อนกำลัง in love มีความรักกับสาวนอกวงการเพลงขวัญบอกว่าก็ตามนั้นน่าจะใช่แหละเห็นบ้างในข่าวแต่คุยไลน์กันทุกวันแต่ยังไม่บอกอะไรแต่คนนี้ยังไงไม่รู้เดี๋ยวเจอแล้วจะถามเพราะยังไม่ได้คุยเรื่องนี้เลยและยังไม่ได้เจอผู้สื่อข่าวเลยถามต่อว่าสนิทขนาดนี้ต้องสแกนสาวๆให้ด้วยไหมเพลงขวัญบอกอีกว่าพี่หนูมีสิทธิ์หรอตัวตนของเขามันขนาดนั้นอะไม่มีสิทธิ์หรอกถ้ามีปัญหาผู้หญิงที่เข้าไม่ถึงก็จะปรึกษาต่างคนก็ต่างฮิวกันและกันเวลามีปัญหาส่วนมากจะเจอกันตอนมีปัญหาตอนแฮปปี้ก็อยู่กันห่างๆมาถึงเรื่องของตัวเองบ้างเพราะว่าปีนี้อายุเข้าเบญจเพสตามความเชื่อหนูไม่อยากจะเชื่อเรื่องนี้เลยแต่แม่ก็ไม่อยากให้พูดว่าอายุยี่ สิบห้า ให้บอกว่า ยี่สิบสี่บวกหนึ่ง ก็ไม่กังวลอะไร ก็ทำให้เราไม่ประมาท ขับรถเร็วก็จะโดนดุบ่อยว่าขับรถเร็ว ไม่อยากเอาคำนี้มาระแวงหรือคิดมาก และส่วนตัวทำบุญมาเรื่อยๆอยู่แล้ว เช็คดวงอยู่แล้วประจำว่าเป็นยังไง แต่คุณแม่จะดูแทนมากกว่า จะดูกับหมอดูแถวบ้านที่ภูเก็ต และเคยเห็นเพื่อนบอกว่าต้องแก้เคล็ดด้วยการฉีดหน้าหรือทำอะไรให้เลือดออก ซึ่งเราก็ทำแล้ว แต่เราก็อาจจะเบญจเพสดี เพราะนี่ก็จะสิ้นปีแล้ว ให้รอดูปีหน้าดีกว่า เพลงขวัญกล่าว